ครับมาพบกับน้องเบนซ์นะครับผมวันนี้จะพามาชมบ้านสไตล์พูลวิลล่านะครับผมตกแต่งสไตล์แบบ luxury นะครับ ขนาดพื้นที่นะครับ165 ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอย 307.75 ตารางเมตรนะครับผม ด้านนี้นะครับจะเป็นโรงจอดรถนะครับสามารถจอดรถได้ 2-3 คันนะครับ ส่วนข้างโรงจอดรถนะครับผมจะเป็นสวนการ์เด้นบวกกับสระ ว่ายน้ำอยู่ กลาง พื้นที่นะครับผม สระว่ายน้ำนะครับจะเป็นระบบเกลือ นะครับ ดูแลง่ายนะครับผม เดี๋ยวเราจะพามาชมดูด้านในนะครับผมว่าตกแต่งสไตล์ luxury นะครับผม จะเป็นแบบไหนเข้ามาชมด้านในเลยครับ ก็จะมาพบกับโซน living room นะครับผมก็เชิญเข้ามาดูได้เลยครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นโต๊ะครัว ทั้งหมด 8 ที่นั่งนะครับผมตกแต่งพร้อมอยู่นะฮะ โซนนี้จะเป็นครัวยุโรปนะครับจะมีเคาน์เตอร์บาร์ให้นะครับ ตกแต่งเรียบหรูนะครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าครบนะครับจะมีเตาไฟฟ้านะฮะ ซิงค์ล้างจานบวกกับอุปกรณ์นะครับตู้โชว์ เป็นชุด built-in ทั้งหมด นะครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกับ ครัวไทยที่อยู่ใกล้ๆกับครัวยุโรปกันครับ ก็จะมาพบกับครัวไทยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเข้ามาชมด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นโซนครัวไทยนะครับผมก็จะมีระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อจะประหยัดการใช้ไฟของ บ้านได้นะครับจะเป็นเตาแก๊สนะครับโซนแล้วก็โซนซักล้างนะครับผม หน้าต่างเป็นระบบ open นะครับจะได้เห็นวิว take view บ้านโทษที แล้วก็จะมาพบกับโซนห้องนอนครับตามเข้ามาได้เลยครับผม ก็จะมาพบกับห้องนอนนะครับ The Master Bedroom นะครับผม จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับก็อยู่ใกล้สระนะครับผมตกแต่งเรียบหรูนะครับ built-in ทั้งชุดนะครับผม ก็จะมีตัวกระจกบานใหญ่นะครับผม โซน แต่งตัวนะครับผมก็จะมีชุด built-in ทั้งชุดพร้อมกระจกบานใหญ่ให้แต่งตัว แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็น ห้องน้ำนะครับผม พร้อมอ่างคุชชี่นะครับ ตกแต่งเรียบหรูนะครับผมแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ built-in ทั้งชุดเช่นกันนะครับ เราก็จะมาพบ master bedroom อีกหนึ่งห้องนะครับผมจะอยู่โซนสวนหลังบ้านนะครับผม เป็น Open View นะครับก็คือสามารถ เห็นต้นไม้ ตื่นเช้ามาได้รับแสงนะครับผมเดี๋ยวเชิญเข้ามาดูด้านในเลยครับ ก็จะเป็นชุด built-in ทั้งชุดนะครับผม ก็จะเป็นตัว take view หลังบ้านนะครับสามารถ เดินออกมานั่งเล่นหรือทำ กิจกรรมส่วนตัวด้านนี้ได้เลย ตกแต่งสไตล์หินอ่อนนะครับผม built-in ทั้งชุดนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ เช่นกันนะครับผมก็ จะตกแต่งด้วยชุด built-in ทั้งชุดเหมือนกันแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับผมจะเป็นห้องน้ำของชุดรับแขกนะครับ ตกแต่งสไตล์เรียบหรูเช่นกันครับมีไฟซ่อนฝ้านะครับ พร้อมกับโคมไฟ นะครับผม ก็จะมาพบกับห้อง living อีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นทีวีขนาดใหญ่นะครับผม ระบบไฟเป็น smart หมดเลยนะครับ ก็คือจะสามารถปิดเปิดผ่าน Wi-Fi ได้นะครับผมพร้อมชุดโชฟานะครับพรมตกแต่ง แนวหินอ่อน นะครับเรียบหรู ตู้โชว์นะครับสามารถใช้ได้เป็น built-in เช่นกันนะครับ โซนนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างสามารถเปิด take view หลังบ้านได้ นะครับ อันนี้โซนหลังบ้านนะครับผมจะมีแท้งน้ำปั๊มน้ำนะครับที่ เก็บไว้น้ำสำรองนะครับผม อันนี้จะเป็น สวนหลังบ้านที่สามารถทะลุห้อง master ห้องที่2ได้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นม่านน้ำตกนะครับ ถ้าสวนหลังบ้านก็คือได้ยินเสียงน้ำตก บวกกับสระว่ายน้ำหน้าบ้าน ก็จะเกิด อารมณ์ผ่อนคลายนะครับผม บ้านนะครับสามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะครับผม ก็จะมาพบกับห้อง Master Bedroom ห้องที่ 3 นะครับผมจะเชิญเข้ามาดูด้านในครับ จะเป็นชุด built-in ทั้งชุดเช่นกันนะครับผมห้องนี้นะครับตกแต่งเป็นสไตล์หินอ่อนนะครับ สำหรับโซนรับแขก หรือเป็นห้อง ขนาดเล็กที่สามารถให้ลูกหรือให้ผู้ใหญ่ ได้พักผ่อนได้เต็มที่นะครับ ห้องน้ำนะครับจะเป็นชุด built-in ทั้งชุดนะครับบวกกับโคมไฟ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ก็จะมาพบกับ ห้อง master bedroom อีกหนึ่งห้องนะครับเป็นห้องที่4นะเดี๋ยวเชิญเข้ามาชมด้านในได้เลยครับ ห้องนี้นะครับจะตกแต่งสไตล์หินอ่อนบวกไม้นะครับก็จะเป็น master อีกหนึ่งห้องนะครับที่สามารถทะลุ garden หลังบ้านได้นะครับผม ใครที่ชอบวิวนะครับหรือสะดวกสบายในการใช้งาน ก็ห้องนี้ก็สะดวกครับจะ take view ด้านโซนด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในห้องน้ำนะครับส่วนห้องน้ำนะครับตกแต่งเป็น ลายหินอ่อนนะครับผมแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเป็นสัดส่วนนะครับชุด built-in ทั้งชุดนะครับผม โต๊ะเครื่องแป้งนะครับก็จะเป็นชุด built-in เช่นกันนะครับ ก็บ้านหลังนี้นะครับผม location ใกล้เมืองพัทยาครับ15 นาทีนะครับขี่เข้าเมืองพัทยาได้เลยนะครับจะอยู่ติดกับอ่างมาบประชันนะครับผมสามารถเดินทางไปถนนเส้น36ผ่านระยองได้นะครับหรือบ่อวินได้นะครับผมเหมาะสำหรับ ท่านที่ต้องการที่จะพักผ่อนนะครับหรือว่าต้องการทำธุรกิจเพื่อปล่อยเช่านะครับผมก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็ถ้าสนใจ ติดต่อผ่านทีมงานเรามาได้นะครับผมทีมงานทำเลทอง ขอกราบลาสวัสดีครับ